สาธารชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่3่ธันวาคม2 5็1ก็มาเริ่มบันทึกตอนที่2ของหนังสือเล่มที่าสำหรับก่อนที่จะบันทึกเถิดใดเรื่องอื่นๆ ก็ขอแจ้งข่าวกุศลก่อนวันที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้เสื้อผ้ามาก็ดีให้พระหมมาก็ดีสำหรับเสื้อผ้าของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ให้มาแล้วทั้งหมดแจกไปแล้วจริงๆเกือบพันชุดเพราะแจกทยอยทยอยเรื่อยๆกันมาจนทั้งหลังข้างหลังสุดในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้คือที่ดี้า ทันวาคม2,500สะเอ็ดแจ,แจกผ้า่มเป็นโวตที่สองพาห่มนี้นุชมนสุขสัรนื่นามตุกุลเขาบ้านยังไงก็ไม่ทราบนึกไม่ออกเป็นแตเพียงนึกออกว่าเสริมสุขสรรท่านพลอากาศโทเสริมสุขสัตรคือบิดาของเธอนุชมนบริจาคันแล้ว300ผืน ในกำลังจะบริจาคอีกอีกสามรผืนนี่อาจาาจะอาเจยงหุ้นกับคุณตึงใช้คอมมันหรือไม่ก็ไม่ทราบรวมความว่าผ้าห่มทั้งหมดหกร้อยผืนจะแจกวันที่ที่สท่นวายคม2 5งพสันเอดเป็นวดที่สองก็ขอโมอมตามนายจบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด ที่ทิศส่วนกุศลขอขาโทษที่เสียสละนำผ้าส่งมาให้แล้วก็บันดาท่านอย่างไยได้สงเคราะห์ให้เสื้อผ้าเป็นพิเศษก็มีแล้วก็ผ้าผมก็ตามย่านุสม,มุน์แล้วต้อยเป็นต้นสำหรับเสื้อผ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมากด้วยกัน <c oughs> ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล ปรัชนาสิ่งใดคให้ได้สิ่งนั้นสมความปรัถนาตอนนี้ไปก็มาคุยเรื่องการชมทองคําสําหรับในขั้นตอนนี้ไปในบรรดาแทนพุทธบริษัทเป็นเรื่องของความฝัวนิทานก็แล้วกันจะเป็นความฝันฝันก็มันเฝือฝันมานานแล้วเอาเปน็นนิทานก็แล้วกันนิทุเรแปลมาจากที่ไกล เรื่องไม่นไกลแสงไกลซึ่งเราไม่สามารถจะไปทบทวนมันได้ก็ถ,ถือว่าเป็นนิทานนิทานตอนนี้คือว่าตอนก่อนได้พูดมาจบถึงตอนที่จังหวัดอุทัยธาน,นีมีทองคําแต่การพูดแบบนั้นบรรดาท่านุูธบริษัทรู้สึกอึดอัดมากไม่กันเพราะบอกสถานที่ไม่ได้ บอกได้แต่เพียงจังหวัดบอกอำเภอท่านก็บอกยังไม่ควรบอก <c oughs> แต่การที่มีความสำคัญคือว่ายังไม่ถึงวาระที่จะนำทองคำขึ้นมาข้อนี้บรรดาแานพุทธบริษัทพึงเข้าใจว่าวาระนี่เป็นเรื่องใหญ่เช่นน้ำมันก็เหมือนกันรู้เรื่องน้ำมันมาตั้งแต่ปีพศ .2518 แต่ว่าเอวดาท่านบอกว่าต้องพอศสองพันห้ขอร้องท่านเท่าไรก็ตามทีท่านบอกวาระไม่ถึงสำหรับ,บเรื่องทองคำนี้ก็ไม่กันต้องอาศัยวาระถึงข้ยจะถามท่านว่าเมื่อไรจะถึงวาระนั้นท่านก็ตอบว่าวาระที่ถึงนั้นก็คือว่าคนกำลังใจของคนเป็นสาธารณประโยชน์ ท่านตอบกว้างๆนะบรรดาท่านพับริษัท <c oughs> ถ้ากำลังใจของคนที่มีอำนาจเป็นสาธารณประโยชน์เวลานั้นทองคำในประเทศไทยก็ดีแร่ธาตุที่มีคุณค่าต่างๆก็ดีทุกอย่างจะขึ้นมาอยู่ผิวดินหมดจะจับออกมาจะมานำมาใช้ได้โดยง่าย แต่ว่าหากว่ากำลังใจของคนที่มีอำนาจยังเป็นอัตตประโยชน์อย่างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นก็เป็นการเข้าใจตามนี้ก็แล้วกันสาธารณประโยชน์อัตตประโยชน์แปลว่ายังไงอาตมาก,ก็ไม่ทราบช่วยหาคนอื่นแปลให้ทราบด้วยถ้ายังไม่เข้าใจนะ ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตท่านขอดูทั้งเมืองอุทัยเฉพาะในเขตของเมืองอุทัยไม่ใช่เฉพาะอำเภอเมืองนะทุกอำเภอที่มีอยู่ว่ามีทองคำอยู่จริงๆขี่แห่งท่านก็ตอบมาทันทีว่าทองคำพอที่จะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่จริงๆสามแห่งแต่และแห่ง ทองคำทั้งหมดมีน้ำหนักหลายตันแต่ถ้ที่ว่านี้ไม่ใช่ทองคำแท่งทองคำแท่งก็ดีทองคำรูปพันก็ดีเป็นของมีเจ้าของอย่างนี้ไม่ใช่ทองคำธรรมชาติเป็นของมีเจ้าของที่เป็นธรรมชาติมาก,ก่อนแต่มีเย้าของปกครองไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคำทองคำที่ว่านี้ ทองคําที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นทองคำเมล็ดเม็ดเล็กๆเ,เ,เป็นของทองคําธรรมชาติสวยงามมากท่านบอกว่ามีสามจุดใหญ่เอาจุดใหญ่ในจุดย่อยๆแค่คนมือไปเขียนแล้วก็ได้มาได้วันสลิงสองสลิงบ้างบันเฟืองบ้างบางทีคนโชคดีก็ถึงบาทบ้างอมร่อนกันอย่างนี้ไม่คิดก็ส่วนน้อยเอาจะเป็นแหล่งใหญ่หญๆจริงๆมีสามแหล่ง <c oughs> แต่ละแหลง่งถ้าได้รวบรวมกันทั้งหมดนี้น้ำหนักแหล่งละหลายตันที่เสียงที้บอกมาบอกไม่ควรจะคิดนับไปเป็นตันหลายสิบตันมากแต่เวลานี้ยังลึกอยู่กว่าผิวดินมากมองไปว่าลึกสักประมาณสิบเมตรนี่มันจะเลยสิบกิโลเมตร รวมความว่าในเมื่อยังไม่ถึงวาระก็ยังไม่ถึงวาระก็แล้วกันอยู่ตรงไหนท่านไม่บอกมาเราก็ไม่บอกไปก็ <c oughs> รวมความว่าจะเที่ยวดินแดนต่างๆแต่ละจังหวัดว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ชักอึดหนักเมื่อพบแล้วก็พูดไม่ได้ถนัดอีกปการหนึ่งถ้าพบแล้วถ้าคนอื่นเขาอยากจะไปพบว่างเขาลืมไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทาน มันก็ลําบากเหมือนกันอาจจะโมเมโปเปตันนังวันนิทานไปเรื่องจริงแต่บงเออญนิทานไปตรงกับของจริงว,เงว,งงงวงปเรื่องความจริงของนิทานถ้านิทานไม่ตรงกับความจริงก็เรื่องความจริงของนิทานเหมือนกันนิทานเอาอะไรกับนิทานในเมื่อมองไปดูทองคําเป็นที่ชอบใจก็กลับวัดดีกว่า <c oughs> ในเมื่อเอาอะไรกันไม่ถนัดก็ามากลับวัดติกว่าไหวพระตามปกติสำหรับพี่ชายใหญ่ที่ก็ยืนยามพุงพุง้ยค่อนข่านอยู่นั่นเมื่อกลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดินรอบรอบวัดท่าสูงที่วัดท่าสูงเนี่ยทองคำส่วนย่อยเขามีอยู่ที่มีโลน้ำหนักได้ประมาณตันสองตันเนี่ยเขามีอยู่เพื่อเป็นเป็นของมีเจ้าของ แต่ว่าตั้งแต่ปีพศ2513เขาก็เลื่อนเขา้ามาอยู่ใต้ตึกหมดแล้วหลบลงมาส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็ก็ยังมีส่วนหรืออีกที่มีของเจ้าของก็บริเวณที่ตึกรับแขกใหม่ลานนั้นทั้งลานเต็มไปได้วยทองคำเพือปรากฏว่าเป็นทองคำไหลเจ้าของถามได้ว่าใครเป็นเจ้าของมั่ง ท่านบอกว่าจุดนี้แถบนี้มีทองคำมากมีเงินเป็นส่วนน้อยทองแท่งทองโลหะพันมีเพชรลอยบ้างท่านบอกว่าส่วนนี้เป็นของของคุณแผนเอส่วนกึ่งกลางมาตรงนี้ผอมาตรงนี้มากอยู่เป็นของคุณาเป็นของพญาการบุรี เดียตอนนี้มาเดี๋ยเดียก็มาอีกตอนนี้เป็นของของวันทอง,ของเขาเล่าทองกับวันทองท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้นไปตามเรื่องตำราของนิทานแค่เอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้กลัความว่าเทว่ากันไปจริงบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็เป็นทองส่วนบุคคลทองเต็มมีเป็นเรือชลาบ,บ้างเป็น,เป,นเป็นตุ่มบ้าง แถมในน้ําก็ยังมีอีกแต่ในน้ํามันอยู่เฉพาะในน้ําอยู่ใต้ดินในน้าเพราะว่าดินดินในน้ําเวลานั้นมันเป็นแม่ดินบกน้ําไม่ได้ท่วมเว่อน้ําเล็กกว่านี้เวลานี้มันน้ํามันใหญ่ขึ้นมาก็ซัดดอยดินที่ทับข้างบนหายไปเหลือแจะดินข้างล่างทับตุ่มอยู่เป็นตุ่ม,มวางเรียงรายก็นตุ่มใหญ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดตุ่ม แถวและเจ็ดตุ่มนี่สามแถวแต่ล้ำกันบ้างอะไรบ้างไม่ไปเสมอกันก็นมาดูรอบๆบ,บริเวณแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณที่จะสร้างตึกรับแขกใหม่จะพูดให้ฟัง <c oughs> สมัยที่มาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นพศ2513เป็นพศ2512นี่กว่า ก็มีคนคนหนึ่งเข้ารถไถมาเจมิมเขาบอกรถไถองเขาเขาซื้อถอดยกันมาก็รู้สึกว่าถ้าไถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเศษเความร้อนจะขึ้นสูงแล้วก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไถต่อไปทำงานไม่ได้สะดวกเขาคอยเจิมแก้ ก็บอกก็ว่าเจิมเป็นวิธีกรรมจะแก้ความร้อนได้หรือไม่ได้นะไม่ทราบเพราะนั่นไม่เกี่ยวเครื่องยนต์แต่การ,การเจิมจะมีผลเป็นระการใดก็ไม่ยอมรับเหมือนกันกมาเจิมมามาเจิมก็เจิมให้ตามวิธีกรรมที่คนชอบก็ว่าต,ตามเรื่องตามราวไปก็ทําตามนั้นเวลาเจิมก็เชิญท่านจาตุมหาราช เมื่อเจิมเสร็จในบริเวณที่ตั้งตึกรับแขกไว้เวลานั้นเป็นต้นมะขวภไผ่ก็ภผ่ที่ใช้ลำไม่ได้ก็ไผ่เป็นเล็กๆมากเป็นเรียวๆซะมาก <c oughs> แล้วก็มีต้นมะม่วงต้นมะม่วงที่อดีตเจ้าวาดหวงแหนนักจะทำอะไรโงสายโกจะจะสร้างโบสถ์ตรงนั้น ต่ก็บอกาวาเอาสงสารต้นไม้อย่าไปตัดต้นไม้สงสารมันก็เห็นใจท่านท่านมีการสงสารจริงแต่ต่อมาไม่ชาติาก็ไม่เพอเอาศัยสงสารต้นไม้เอาไว้ที่ตรงนี้จะมีอันตรายก็เลยตัดต้ดตนไม้ขายเจ๊กไปให้เจ๊กเก็บตอนนี้มาว่าบ่าเรื่องรถรถไถคันนั้นไม่เจิมเสร็จ ก็ปรากฏก็เขาว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเป็นที่ขโมยติบของขโมยมันขโมยของในวัดเวลานั้นอาตมาก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมเป็นหน้าที่ของจเจ้าวาดในเมื่อมันขโมยของในวัดมั้ก็ไปเก็บในป่าขโมยจากของในโบสถ์ไปเก็บในป่าตรงนั้นบรรดาฝากระดานทั้งหลายฝาบ้านสวยๆฝากกติ มันก็ย้ายไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วลงเรือเวลากลางคืนแตมวยพวกนี้มันอาถรรพ์มากว่าเด็กเรงใจ,จเจ้าวาดเลยไม่เริงใจทายกจเจ้าวาดดอทายกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสก็มันเหมือนกับคนมีหุ้นส่วนแต่ความจริงไม่ได้มีหุ้นส่วน <c oughs> เห็นวาดก็ไผ่มีไว้เมียนตรายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ขายลำก็ไม่ได้กินนอกก็ไม่ได้ ก็เลยบอกเจ้าของรถบอกคุณเจิมแล้วคุณลองสายป่านี่ดูที่ถ้าสายให้เตียนได้ฉันจะออกค่าน้ำมันออกค่าแรงงานออกค่าบริการเสร็จแล้วเขาเคยทําวันละชั่วโมงละเท่าไหร่เราก็จะให้ตามนั้นก็ก็บอกว่าผมขอทําถวายครับก็เลยบอกว่าคุณมันจยขาดทุนเกินไป เขาบอกก็ไม่เป็นไรผู้เขาอทำถวายยิ่งกว่าจะเตียนหมดเขาก็ลงมือทำเวลาเขาลงมือทำก็จุดทูปบอกท้ามหาราชเพราะว่าท่านตั้งเจ้าหน้าที่เทวดาสูงองค์ใดองค์หนึ่งคุมไม่ความร้อนขึ้นสูงได้คุมรถคันนี้ไปจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายไปหรือว่าพัง ให้รักษาระดับความร้อนไว้ถ้าไม่สามารถของเทวดาจะพึงทำได้ขอให้ทำด้วยก็เป็นที่น่าอัศจร์เขาใส่วันทั้งวันคืนทั้งคืนความร้อนไม่ขึ้นตามที่ปรากฏเป็นความร้อนปกติทําจนเตียนเสร็จ <c oughs> เมื่อเตียนเตียนเสร็จต้องมาก็จัดเงินให้เขาเขาเกรียใจเขาเขาทํากี่โมงแล้วก็คิดไว ผมบอกบุญบรรดาญาโยมทั้งหลายที่มาจากกรุงเทพเวลานั้นก็อใสยเฉพาะเงินจากกรุงเทพจริงๆตั้งแต่พศ .2511 ถึพอองพศ .2521 นี่เกิน99.99% 99เป็นเงินจากสายกรุงเทพสายบ้านนอกจะมีมาให้บ้างก็นิดหน่อยเท่านั้น ไม่ยาิโยมจากสายกรุงเทพมาบอกท่านท่านกับพระท่านกับบริจาคไว้ต่างกำลังถ้าก็ปลายกว่าเงินพอแป่ชั่วโมงที่เขาทำท่านมอบเงินให้เขาเขาก็แน่เหมือนกันเขารับเต็มร้อยเปอร์เซนต์เมื่อรับเสร็จเขาขอทำบุญกับวัดเต็มร้อยเปอร์เซนต์เหมือนกันนี่เขาฉลาดมากถือว่าให้ก็รับเป็นพิธีกรรมของการค้า แต่ถ้าว่าการค้าเนี่ยได้ต้องได้ต้องได้จริงๆได้เต็มร้อเซ็ถือเป็นเริกแล้วเขาก็ถวายทาบุญเต็มร้อยเปอซ์หมดจากนั้นเขาก็จากไปเขาก็ไปรับจ้างไถนาก็ปรากฏว่ามีรถคู่แข่งกันไถข,ข้างๆกันเจ้าของคนนั้นซื้อรถมาใหม่รถไถไหม่เอี่ยม รายนี้ก็ซื้อมาใหม่เอี่ยมแต่ก็ใช้แล้วหรือรถซื้อใหม่เอี่ยมแต่รถเขาใว้แล้วไทคู่แข่งขันกันต่ความจริงไถคนที่ตุ่าวต้องคิดไปกันการแย่งพื้นที่เพื่อรักแจ้งไถยอาจจะต้องมีปรากฏว่าคู่แข่งขันรถใหม่รถเสียตลอดเวลา ทำไม่ได้ขึ้นวันลดเสียไปวันมั่งสองวันบ้างรายการนี้ที่ความร้อนเคยขึ้นสูงก็ไม่ยอมขึ้นสูงปกติตลอดเวลาแกก็บอกมารายงานบอกว่า,า,าเป็นของอศัศจรรย์ที่ผมเจอมห้หลวงพ่อเจอเนื่องเรื่องการเจอในบรนดาแทนพทธบริษัทก็เป็นพิธีกรรมธรรมดาแต่ถ้าว่าอนุภาพอย่างหนึ่งของท้ามหาราช เมื่อถามท่านเทวราชท่านอรเทาวาราชาบ,อาบอกว่าผมให้ท่านวาหุนวาหุนเป็นคู่คุมคุมค,ค,คำวาหุนนั้นเป็นเทวดาท้าวาหุนคือเทวดาองค์หนึ่งในเช่นจาตุมาราชเท้าว่ากันตามเรื่องเขาลง,งสือส้นทรผพูท่านวาหุนนก็คือคุณไกรพ่อคุณแผน กรมความว่ามาทำเสร็จพอทราบข่าวเสร็จก็ปั้นรูปทันไว้แต่รูปจะปั้นให้เหมือนก็ปั้นไม่ได้ช่างก็ไม่เป็นช่างประเสริฐเนี่ยเริ่มปั้นใหม่ๆก็ไม่ได้หัดใจใครก็นึกจะปั้นก็ปั้นกระบอกปั้นตามใจชอบเจอก็ปั้นรูปหน้าคล้ายพี่โบพี่ชายที่ตายเราแกนรูปพี่โว ก็เลยเอากระดูกพี่วงครับบรรจุไว้ให้ชื่อว่าในวงสังสุวรรณที่รูปนั้นท่ามความจริงเป็นรูปขุงขุนไกรท่านี้ที่ว่ารูปขุงขุนไกรจริงๆก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งอาตมาไม่อยู่ไปกรุงเทพก็มีคนจะมาขอถ่ายรูปขุนไกรคนที่อยู่ที่วัดนี้พระก็ดีไม่มีใครรู้จักขุนไกร เขาก็บอกว่าเวลานี้คุณไกลไปเข้าทรงที่จังหวัดแมีิเมสอดการเข้าทรงท่านมีผลดีมากพู่ใดก็ตามตรงไปตรงมาจริงจังทุกอย่างแต่ว่าพอช่างจะถ่ายรูปท่านก็บอกมึงจะถ่ายอะไรวะถ่ายรูปเวลานี้มึงก็ถ่ายรูปอีคุนทรง มันจะติดกูได้ยังไงก็รูปกูนี่เขาปั้นไว้ที่โน่ที่วัดท่าสูงจังหวัดอ,อุทัยธานี <c oughs> ในเขตอำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณหกิโลเขาปั้นไว้มันไปนขอถ่ายที่นั่นน่ะเหมือนเปียบเจียวในเมื่อคนนั้นเขาเห็นพระก็เลยบอกว่ารูปอื่นไม่เห็นมีเห็นมีแต่รูปพี่โบเขาเวลานั้นมีรูปปั้นอย่างมีรูปเดียว ไม่มีลูกไครเขาก็เลยถ่ายภาพไปเพียงได้ทราบว่าทันท่าวาหนนี่ก็คือขุนไก่มีดาข,ของขุนแผนคือพยาการจจนบุรีกรลงความว่าเรื่องนี้ก็อศัศจรรย์เป็นเรื่องทองทองนะต่อมาก็อีกจุดหนึ่งจะจบหรือไม่จบไม่ทราบ บุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือว่าเท้านาคาเท้านาคานี่คนทั้งหลายคิดว่าพญาน,นาคบางคนมาถามว่าหลวงพ่อที่ต้นโพได้มีถ้ำพญาน,นาคหรือแต่ความจริงท่านเท้านาคาในท่านอยู่ที่ต้นโพแต่ว่าทีอยู่เป็นกิ่งโพนะเป็นเขตที่ท่านพักอาราขาวัดบริเวณที่นี่ ถ้านาคาได้เป็นเทวดาชั้นจตุหาราชเขาตั้งสารไว้ให้ข้าตนผูเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ตามสุขขนตามอนุภาพของท่านรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีคนเป็นเทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุณปักจะพูดถึงอนุภาพของท้าวนาคาก็มีว่า เมื่อสมัยย่จะมามาอยู่ใหม่ๆกำลังอยู่กระตอบโคนต้นโพเจ้าซึ่งโตอ่อนคำพี่สาวเอี่ยมอ่อนคำลูกคุณยมอาจก็มานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่ใต้ถุงกุฏิก็มีฝาตอนตีสองเธอตื่นขึ้นมาเห็นคนคนหนึ่งผอมๆโฉสูเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเธอก็ถามว่าเป็นใคร มาทมําไมท่านคนนั้นบอกคัดเพถามว่าเป็นใครท่านต่อบอกกูท้ามาทําไมเขาบอกกูบนยืนยามเดินยามตรวจป้องกันอันตรายแต่สิงโตคิดเห็นว่าเป็นคนในกาคืนตีสองก็ไม่ไว้วางใจจยงหยิดป,ปืนยกปืนไม่ขึ้นปืนปืนพกจับไฟฉายยกไฟฉายไม่ขึ้น มันก็ลองบอกว่ามึงจะยิงกูเลยมึงยกปืนไม่ขึ้นมึงจะยิงยังไงมันจะฉา,ายดูหน้ากูอย่างงั้นเลยกูให้ยกไปฉายไม่ขึ้นมันจะมันจะฉายได้ยังไงนี่เป็นจุดหนึ่งจุดเล็กๆแล้วก็มาในการข้างเหนือแตมาเดินจงกรมที่โคนต้นโพที่ครัวเมื่อก่อนที่สร้างใหม่ๆเป็นเพิงหมาแงน สำหรับทำครัวเล็กๆน้อยๆเพราะอยู่น้อยคนเป็นลังพวงสังกะสีตอนตีสองเอกมาเดินจงกรมอาตมาเดินข้างล่างแทนกระบ,บนเดินบนสังกสีเดินไปแานกระเดินตามไปเดินมาแานกรเดินตามมาถึงปังปังปังป,งปงังสังกสีในเมื่อหลายเที่ยวอาตม,มาหยุดท่านก็หยุดเหมือนกันในที่สุดก็บอกว่าทําไมไม่เดินไปละ ก็เสียงต่อรกมาว่าก็ท่านไม่เดินผมก็ไม่เดินผมอยู่ยามผม,ผมตามมราคานี่ท่านไปทางไหนผมก็ไปทางนั้นนี่ก็รวมความว่าท่าเทวดาชั้นปุจจาตุมหาราชองค์นี้ก็มีคุณใหญ่ต่อมาเมื่อมาถึงใหม่ๆไม่กี่วันนักวันหนึ่งนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นตั้งแตหกโมงย็น,น,ยนถึงประมาณหนึ่งทุ่มก็เหมือนก็มีคนมากระตุกหนิ้วเท้าที่หัวไม่เท้า ก็ลืมตาขึ้นมาท่านก็บ,บอกว่าท่านให้นักที่จะบทพระไปบอกเจ้าวาดว่าว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าโบสถ์จะลักพระพุทธรูปในโบสถ์อาจะมามาอยู่ใหม่ๆอำนาจอะไรของเราก็ไม่มียิ่งบอกให้นกักไปบอกเจ้าวาดจเจ้าวาดก็นอนเฉยฟังแล้วได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบถึงนอนเฉย ไม่สนใจกับคำบอกเล่าในที่สุดคืนนั้นปรากร่าขโมยเข้าโบสเอาพระพุทธรูปหน้าตักประมาณ24นิ้วเป็นพระเก่ามากหลายร้อยปีไปเส้นหนึ่งโหดกรรองความว่าท่านท้านาคาท่านก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีคนเอาละบ,บรรดาญาติโยมพุทธริษัทแลเวลายสองนาทีรายการนี้เป็นกา,ารธรรมะ มื่อพูดคันี้ก็พูดเป็นเฉพาะเทวดาชั้นจาตุอาราชหรือวันดาเจ้าของทองทั้งหลายจะเป็นคุณแผงก็ดีจะเป็นพยาการจนบุรีก็ดีจะเป็นคุ้ไก่ก็ตามจะเป็นช่วยฟ้าลาทองหรือใครก็ไม่รู้ว่ากี่ใครมาลาวทองกับวันทองก็ดีท่านวาขนก็ดีแล้วว่าท่านนาคาก็ตาม ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วท่านเคยเป็นคน <c oughs> สำหรับท่านวาหุนก็ดีท่านนาคาก็ดีเป็นคนที่มีความดีมีบุญยังเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุหาราชได้ในเมื่อท่านจะเป็นเทวดาเป็นเพราะอะไรคุณธรรมที่ทำบุคคลนปินเทวดามีสองอย่างที่พระเจ้าทรงตัดคือหิริและอุตตปา ก่อนที่เราจะตายเรามีหิริเราอุตตรปะสมนักการในตอนก่นกอนๆมาอาจจะไม่มีอารมณ์ใจอาจจะด้านเราบาปอกุศลทำบาปนั่นทำบาปนี่ทำบาปน่นฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างมะพฤดผิดในกรมบ้างพูดมุสาวาทบ้างเดือดร้อนมีไรบ้างก็เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก มันเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆพอจะตายเกิดมีหิริโอตปะหิริอายความชั่วโอตปะเกรงผืความชั่ว,ะว,วจะเกิดความทุกข์ในเมื่อกำลังใจมีความอายมีความกลัวอย่างนี้ก็มุ่งจับความดีอำนับแรกก็มุ่งจับพระไตรสน,นาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระพุทธรูปหรือพระสองฆ์องค์ใดองค์หนึง่งโดยเฉพาะก็ได้นึกถึงทานการบริจาคที่เราเคยทําก็ได้อย่างนี้จิตกุศลเป็นกุศลทันที่นวเวลานั้นจิตยอมรับนับถือในสิ่งเคารพนิิในสิ่งจิตก็เป็นจิตก็บริสุทธิ์ทันทีเพียงเท่านี้เ่เรีศเป็นคนมีหิริโลตปะปตายจากความเป็นคนเมรัยเป็นเทวดามานั้น นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านฟังแล้วเลยการนี้ธรรมะเราก็ใช้ธรรมะกันเพียงแค่หนึ่งนาทีนอกจากนั้นเราก็ละนิทานสู่กันฟังฟังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงไม่ลํคายเกินไปอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> มองดูเวลาเลยสามสิบวินาทีที่ตั้งไว้ ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ขผล,ผลยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี